เดี๋ยวเรามามั่วอาชีพ Gunslinger กันครับว่ามันจะเป็นยังไงฮะ แต่ก่อนที่เราจะมา test มามั่วมาคลำหาหนทางสำหรับตัว Gunslinger ใครที่อยากจะพัฒนาตัวละครก็แนะนำนี่เลยฮะ ร้าน Richman Shop แอดไลน์ ไอ ดี มีตัว at sign นำหน้าไปที่ at Richman Shop เติมถูกเติมไวบริการปลอดภัยเติมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติม อาร์ โอ เอ็กซ์ ใช้เพียงแค่ ยู ไอ ดี เท่านั้นจะเติมเพชรหรือเติมคาฟ้า วี ไอ พี ก็ถูกกว่าเติมเองในเกม หรือใครที่เล่นเกมอื่นๆทาง Richman Shop ก็มีมากมายหลากหลายเกมให้ได้เลือกเติมจะเติมเองผ่านทางเว็บไซต์ richman shop dot com slash home สามารถเลือกผ่อนได้สูงสุดถึง สิบ เดือนกับบัตรเครดิตที่ร่วมรายการ หรือว่าจะแอดไลน์ ไอ ดี มีตัว at sign นำหน้าไปที่ at richman shop ให้พนักงานเขาเติมให้ก็ได้เช่นเดียวกัน ยังไงนึกถึงร้านเติมเกมนึกถึง Richman Shop ครับ อันนี้ของเดิมให้ดูกันก่อน ของเดิมใช้ตัวสกิล auto คือตัวนี้ครับ Hammer of God Piercing Shot แล้วก็ Reinforce Field สามสกิลนี้นะครับ ที่เป็นตัวสกิลตั้งเอาไว้ auto และส่วนไอตัวสกิลที่ผมจัดเอาไว้ในกลุ่มก็มี Concentration Reum Platinum Altar แล้วก็ Tracking ใช้ทั้งหมด หก สกิล เดี๋ยวเรามาลองดูว่าหลังจาก test เอ้ย โทษที หลังจาก buff ขึ้นมาแล้วเนี่ย ตัวอาชีพ Gunslinger มันแรงขนาดไหน ก่อนหน้านี้ที่ test ของประมาณนี้นะ ได้ damage ได้ ดี พี เอส อยู่ประมาณล้านสอง เดี๋ยวเรามาดูกันว่าณปัจจุบันนี้มันจะขยับขึ้นมาให้ที่เท่าไหร่ ขอ test ปืน auto machine gun หรือว่าปืนกลก่อน อย่างที่แจ้งไปตัวของเดิมเนี่ยมันได้ล้านสอง อันเนี้ยมัน buff มาใหม่ เดี๋ยวดูว่ามันจะเพิ่มขึ้นมากน้อยขนาดไหน นี่เฉพาะ buff skill ขึ้นมาเยอะอยู่นะ เท่าตัวหนึ่งครับ จากล้านสองขึ้นมาเป็นสองล้าน เดี๋ยวต้องรอดูว่าครบหนึ่งนาทีมันจะอยู่ที่สองล้านได้ไหมลำพัง buff skill ขึ้นมา damage ดี พี เอส เพิ่มขึ้นมาประมาณหนึ่งเท่าตัว ตัวผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะ ของเขิงก็อย่างที่เอาให้ดูนะฮะช่วงท้ายๆอาจจะตกลงมาสักหน่อยเหลืออยู่ประมาณล้านเจ็ดแต่ถ้าเทียบกับของเดิมที่ล้านสองมันก็เพิ่มขึ้นมาเยอะอยู่ดีครับ กูต้องเสียเพชรงั้นกูตีบวกใหม่ดีกว่า โอ้โห โอ้โห ขึ้นบวกสองแค่นี้ก็ไม่ติดแล้วครับ เย็ดแค่ แค่บวกสองมึงก็ไม่ติดให้กูแล้ว สามทีอ่ะบวกสองไม่ติด มึงล่อเอากลาง stream แบบนี้เลยเหรอวะเฮียสามทีไม่ติดกูเหลือจะเชื่อ โอ้โห สุดตีน ดูสิ หมดนี่จะได้ไหม บวกสี่โอ้โห โอ้โห จะพูดยังไงดีวะกับเกมนี้ พี่พูดอะไรได้ไหม เกมมึงมันแบบสุดยอด นี่คือแค่ขึ้นบวกสามนะ โอเค โอ้โห สุดตีนว่ะ อ่ะ ปืนหลักได้แล้วบวกสี่ ปืนหลักบวกสี่ก็โอเค ประเด็นตอนนี้ก็คือตัว skill มันเนี่ย ผมยังไม่รู้นะครับว่ามันจะต้อง set skill อะไรยังไงบ้างสำหรับสายไรเฟิลก็ต้องบอกว่ามั่วกันสดๆ หน้า stream นี่นะครับสำหรับตัว skill ไรเฟิลก็รีมันไปก่อน หลายคนที่สอบถามเรื่องการเอ่อ set skill อะไรพวกนี้อย่างที่ผมเคยแจ้งๆไปนะว่าบางทีอ่ะคุณไม่ต้องซีเรียสมาก เพราะว่ามันมี item ที่มันสามารถรีแต้ม skill ได้อยู่ตลอดเวลาครับ ราคามันไม่ได้สูงมาก มันสามารถหาซื้อได้จาก เอ็น พี ซี ในเกม บางครั้งบางทีเราสามารถลองผิดลองถูกได้ในระดับหนึ่งนะ ในระดับหนึ่ง แต่ก็เข้าใจได้ว่าบางคนเนี่ยอาจจะไม่ได้อยากจะเปลืองทรัพยากรอะไรเงี้ย อันนี้ก็เข้าใจได้นะมา skill Gunslinger ขั้นแรก ผมมองว่าตัว tracking กับตัว piercing shot ยังไงมันก็เป็น skill แบบสามัญที่ต้องใช้ทั้งคู่เลยครับ เพราะว่ามันใช้ทั้งสาย auto rifle กับ sniper rifle นะครับ ก็อัพให้มันเต็ม สิบ ไป Craze Up ตัวนี้เป็นเอ่อ passive skill อะไรที่มันเป็น passive skill ผมจะเลือกอัพทั้งหมด Craze Up Snake Eye Concentration อ่ะตัวนี้ก็ต้องอัพ สาม skill นี้คือเป็น skill basic ทั้ง สอง สายใช้เหมือนกัน Tracking Piercing Shot และ Concentration ตัว Magical Bullet ตัวเนี้ยผมจะไม่ได้อัพ เพราะว่าผมไม่ได้ทำเป็นธาตุ Ghost ผมก็เลยจะไม่ได้อัพ ใครที่จะเล่นตัวนี้คุณสามารถเลือกอัพมันได้ เพราะว่ามันจะทำให้คุณได้ไอตัวค่าการโจมตีเป็นธาตุ Ghost ขึ้นมา ตัว Passive Skill ตัวนี้สำหรับ Shotgun จริงๆไม่ต้องอัพก็ได้ แต่ว่าไม่เป็นไร เราอัพทิ้งเอาไว้ครับ ตัว Light Weapon ตัวนี้ไม่อัพ ตัว Dust ไม่อัพ มาขั้น สอง Active Skill Shotgun ตัวนี้ไม่อัพ เพราะว่าไม่ได้ใช้ครับ จะใช้เป็นการโจมตีของ Rifle นะครับ Crimson Marker อัพไปครับเต็ม สิบ Flip the Coin ตัวนี้มันจะเป็นไอ้พวกตัว skill debuff อะไรทั้งหลายแหละก็จะมีผลใน พี วี พี แต่ว่า พี วี อี ไม่มีผล อันนี้ก็ขออนุญาตข้ามไม่อัพนะ Flip the Coin เนี่ย Fallen Angel อันนี้จะเป็นตัว skill พุ่งหรือว่า skill หนี เดี๋ยวตอนทดสอบ skill ผมไม่ใช้แล้วกัน skill แทบจะเหมือนกันหมดเลยว่ะ อันเนี้ยคร่าวๆถ้าดูนะปัจจุบันนี้นะ ดูแล้ว skill โจมตีแม่งแทบจะเป็น skill เดียวกันเลยครับ ตัวนี้เป็นตัว Flashbang ลองใช้ดูก็ได้สำหรับสายไรเฟิลอาจจะมีประโยชน์ Reinforce Field ตัวนี้ Passive Skill Passive Skill ยังไงก็ต้อง up Active Increase your normal attack ตัวนี้เป็นตัวเกราะทำให้เราได้รับการโจมตีเบาลงจริงๆจะใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้นะครับ ป้อมปืนผมมองว่าไม่ได้มีความจำเป็นที่จะต้องใช้ Passive อัพแม่งเข้าไป อะไรที่เป็น Passive ก็อัพเข้าไป Anti Material Blast มันต้องใช้ร่วมกับ skill Mass Spiral ตัวนี้อัพอันนี้เข้าไป Confirm จริงๆ ถ้าดูตามค่า stat พวกนี้เนี่ยสำหรับสาย sniper สายไรเฟิลอะใช้คำว่าสายไรเฟิลแล้วกัน ดูแล้วอัพค่า Luk อาจจะดีกว่าก็ได้ Passive Skill ใช้ร่วมกับ Crimson Mark บางอันก็อัพมั่วๆ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ตัวเซตสกิลที่เราจะต้องเอาเข้ามาอยู่ในตัว สาม อันเรียบร้อย Piercing Shot Mass Spiral อ่ะ สกิลที่ใช้นะครับ เดี๋ยวจะลองทดสอบตามนี้ดูก่อนเนาะ Piercing Shot Mass Spiral Heat Barrel Anti-Material Blast Flicker Max แล้วก็สกิลที่จัดเอาไว้เป็นเซตสกิลคือ Concentration Crimson Tracking เมื่อกี้ตัวปืนกลได้อยู่ประมาณล้านเจ็ดตัวนี้เดี๋ยวมาดูครับ ให้ทุกอย่างมันเป็น auto ทั้งหมด อือหือ แรงกว่าเว้ย ถ้าดูจากตรงนี้นะ เหมือนจะแรงกว่าแฮะ แต่ว่าเนี่ยมันจะเสียเวลาแบบ reload กระสุนยิงนานหน่อยครับ แต่ตัวสกิลมันคือเชื่อถือได้ไว้ใจได้เลยแหละ สกิลมันแรงใช้ได้ครับ แต่เวลายิงมันจะช้าๆหน่อยครับ แล้วก็ cooldown สกิลโคตรจะนาน อันนี้ถ้าเราสามารถลดไอตัว cooldown สกิลได้เนี่ย มองว่าสายไรเฟิลน่าสนใจเลย สกิลแรงครับ เนี่ยแรงกว่านะครับ ณ ตอนนี้คือดูแล้วแรงกว่าตัว Machine Gun แต่ว่าอีกนั่นแหละต้องอย่าลืมว่าผมตีบวกไม่เท่ากัน อันเนี้ยผมตีบวกสี่ไปครับ Automatic Rifle หรือว่าปืนกลเนี่ยมันแค่บวกสองเองเนาะ มันก็อาจจะมีผลตัวนี้ต่างกันอยู่นะครับ พวก Final Attack Speed P Attack อะไรยังไง แต่มันยิงช้ามากครับ มันยิงช้าแล้วมันจึกจักจึกจักนะฮะ อย่างที่เห็นเหมือนกับมันไม่ใช่เหมือนกับหรอกคือ พอมันเน้นเรื่องสกิลเนี่ยน่าจะต้องทำลดไล่มาช่วย แล้วเดี๋ยวจะขอทดสอบอีกอย่างคือดูซิว่าถ้าผมรีเป็นค่า Luk มันจะเป็นยังไง โอเค ได้ค่า Luk เต็มแล้วครับ หนึ่งร้อยสามสิบ ไม่ลง Dex นะ เทียบ damage กันระหว่างสาย Dex กับสาย Luk สำหรับตัวไรเฟิลย้ำอีกทีว่าอันเนี้ยเป็นการ test เรื่องสกิลกับ test เรื่อง damage ให้ดูแบบง่ายๆ ของผมไม่ได้ทำอะไรยังไงเลยนะ มีแค่ตีบวกอย่างเดียว อัปเกรด off แมวตัวอาวุธไม่ได้ทำ ส่วนไอ้พวกประดับอะไรพวกเนี้ยก็คือเป็นอัปเกรดเป็น off แมวเป็นตีบวกตามไอ้ตัวที่เล่นชูล่าคริไม่ได้แบบสลับเป็น Ghost ไม่ได้อะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็ค่า stat ตามที่เห็นนี้เลยการ์ดเกิร์ดก็ตามนี้เนี่ยแหละ มีการ์ดแค่ในส่วนประดับเท่านั้นเกราะไม่ได้ใส่ด้วย test ให้ดูแบบคร่าวๆและง่ายๆ เพื่อจะได้เสริมการตัดสินใจ อันนี้ลงเป็น Luk เหมือนจะได้ ดี พี เอส น้อยกว่า Dex หรือว่าค่าไฟผมหมดวะอ๋อโทษที น่าจะค่าไฟหมดวะ ลืมมองว่า buff ไฟมันหมดเวลา เอาใหม่ครับ เอาใหม่ นี่พอ buff ไฟมาแล้วก็ ดี พี เอส พุ่งอยู่ เมื่อกี้ค่า Dex จบอยู่ประมาณ พันเจ็ด พันแปด ใช่เปล่าวะ หรือ สองพัน วะเฮียสมองกูทำไมแม่งเสื่อมไปขนาดนี้ เหมือน Luk จะแรงกว่าวะทุกคน Luk ได้สอง สองล้านห้าถ้าเล่นไรเฟิลเนี่ย Luk ดีกว่าครับ ค่อนข้างชัดเจนนะ Luk ดีกว่านะครับ ถ้าเล่นสายไรเฟิลเพราะว่ามันได้ตัวคูณจาก skill ด้วยไง หลายๆ skill มันคูณจากค่า Luk ครับไอตัวไรเฟิลเนี่ย ตัว skill คุณจะลองไปสลับสับเปลี่ยนจะลองไปลด skill อะไรยังไงตัวไหนลองลงดูก็ได้นะครับ ลองดูว่าไม่ใช้ skill ตัวไหนอะไรยังไงแล้ว DPS มันจะเพิ่มขึ้นไหมแต่ว่าเท่าที่ผม test ทดสอบมาให้ดูเนี่ยใช้ skill ประมาณนี้ DPS ก็ล้นๆเลย ลอง test ดูอีกทีดิ จะได้หายคาใจ เฮียลำแสง beam มันนี้แบบสุดตีนว่ะ แต่ beam มันคือศัตรูต้องอยู่นิ่งๆนะ ถ้าศัตรูมันเคลื่อนไหวก็น่าจะหายนะครับ ตัว beam cooldown นานมากๆจริงๆ ก็ต้องทำใจฮะต้องหาอะไรมาทดแทนครับ ไม่เท่าเดิมว่ะ ไม่เท่าเดิมไม่ถึงสองล้านเจ็ดแล้ว อันนี้แค่สองล้าน คิดว่าในแง่มุมหนึ่งนะ ในแง่มุมหนึ่งมันเป็นเพราะว่าค่า final cri ผมอะ่ะมันไม่ได้เยอะ ด้วยความที่มันเป็นตัวละครแบบง่อยๆนะครับ ตัวละครช่วงคือไม่ได้ทำของไม่ได้ทำอะไรมา ค่า final cri มันไม่เยอะ ดังนั้นไอ้เรื่องแบบติด cri มากติด cri น้อยอ่ะมันคงส่งผลกับ DPS โดยรวมประมาณหนึ่ง แต่เท่าที่ test มาเมื่อกี้นะ มันพอจะเห็นคร่าวๆว่าเฮ้ย Luk มันแรงกว่าว่ะสำหรับใครที่เล่นสายไรเฟิลยังไงลองดูแล้วกันครับ Gunslinger โดน buff ขึ้นมาแล้ว เรียนตามตรงเลยว่าน่าสนใจขึ้นมากๆ อย่างน้อยๆ ถ้าคุณเล่นตัวสไนคริเนี่ย คุณสามารถเปลี่ยนมาเล่น Gunslinger ได้ง่ายๆครับ เดี๋ยวลอง Luk กับปืนกลดูเอาตัว Hammer of God มา stat เป็น Luk สายเป็นปืนกล test สายปืนกล แต่ว่าใช้เป็น skill Luk skill ม่านมันคือ skill ไหน Reinforce Field นี่ไงทำไมมึงไม่ได้ใส่ skill นี้เข้าไป ลืมไปเฉยเลยทำไมเล่นไปเล่นมาเหมือนสาย Luk มันแรงกว่าวะ <laughs> ลองไปลองมาทำไมเหมือนสาย Luk มันจะแรงกว่าแปลกๆ ขอลองสายสายไรเฟิลนะครับ สายไรเฟิลกางม่านยิงแม่งด้วย เมื่อกี้ auto machine gun ได้อยู่ประมาณ สอง ล้าน เดี๋ยวดูซิว่าไรเฟิลมันจะแรงกว่าเปล่าวะ มันยิงช้าแต่ว่า damage มันเวลามันออกมาจาก skill เนี่ย damage มันจะออกมาเป็นก้อนๆนะครับ ปัญหาในการ test ของผมตอนนี้คือค่า final cri ผมอ่ะมันยังไม่เสถียรพอครับ มันยังไม่ได้จนถึงขั้นที่ว่ามัน cri ทุกดอก damage มันก็เลยแกว่งไปแกว่งมามันเลยยังไม่สามารถหาแบบบทสรุปชัดๆได้นะครับ คือถ้าตาไหนที่เวลาโจมตีแล้ว cri มันออกมาเยอะมันออกมาบ่อย มันก็จะเห็นแบบประสิทธิภาพประสิทธิผลที่เยอะพอสมควร แต่ว่าถ้าตาไหนแบบ cri ไม่บ่อยเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างที่เห็นเมื่อกี้นี่แหละ เอาจริงๆ พอ test มาแบบนี้เนี่ยมันอาจจะไม่ได้สามารถสรุปฟันธงได้โดยรวมเลยหรอกนะครับว่าไรเฟิลกับ auto machine gun ตกลงแล้วอันไหนมันแรงกว่ากันกันแน่ แล้วก็เท่าที่ test มาคร่าวๆเมื่อกี้ระหว่าง Luk กับ Dex ก็ค่อนข้างจะสูสี แต่ดูแล้ว Luk มัน มีภาษีดีกว่าอยู่นิด ๆ เท่าที่ test มาอาจจะเป็นช่วงต้นเกมด้วยนะ เพราะว่าเวลาเราลงค่า Luk เนี่ย มันจะให้ค่า final cri ไปด้วยในตัว มันก็เลยเหมือนกับมันจะติด cri ง่ายหน่อย แต่ว่าถ้าช่วง late game ช่วงปลายเกมเนี่ย ต้องบอกว่าอันนี้อ้างอิงจากทางของไต้หวันมานะ late game ปลายเกมอ่ะตัว Dex มันจะให้ DPS ให้ damage ที่สูงกว่า Luk ส่วนใครจะเล่นสายปืนกล หรือจะเล่นสายไรเฟิลก็ลองดูแล้วกัน ตัวสายไรเฟิลมีข้อได้เปรียบตรงที่ว่า damage มันออกมาเป็นก้อนๆ มันได้ damage จากตัวสกิล สกิลมันค่อนข้างแรงทีเดียว แต่เวลายิงตามที่คุณเห็นนะครับ ยิ่งค่าไอตัว attack speed คุณไม่เยอะเนี่ย มันก็จะดูอึดอัดอึดอัดหน่อยฮะ กว่าจะยิงออกไปทีละนัดทีละนัดเนี่ยมันแบบค่อยๆออกไป แต่สำหรับตัวสาย machine gun เนี่ยคือมันก็สมกับคำว่า machine gun แหละ มันยิงออกมาแบบรัวๆเป็นปืนกล อาจจะน่าสนใจกว่าสำหรับตีบอสนะสำหรับตีบอส ส่วนตัวไรเฟิลเนี่ยมองแล้วเหมาะกับ เค วี เอ็ม มากเลย ลองดูสำหรับใครที่จะเล่นตัวอาชีพ Gunslinger buff มาแล้วน่าสนใจเป็นอย่างสูงครับ